วิธีคัดลอก URL และ QR Code ใน Line Official Account ทำได้ง่ายๆด้วยตัวคุณเอง สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊ก ภิรมย์นะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ห้องในออนไลน์ของผมนะครับ ก็ในวิดีโอนี้มีอะไรนะครับ ก็มีหลายคนถามมาว่าจะเข้าไป copy URL ยังไง จริงๆ แล้วก็ไม่ยากนะครับ วิธีการเข้ามา copy URL แล้วก็ตัว QR code เนี่ยนะครับ วิธีทำง่ายๆก็คือให้เราเนี่ยนะครับ จากหน้าจอเนี่ยให้เราเข้ามาที่ หน้า Line ที่เราได้สมัครมาใหม่ก็คือตัว Line Account Manager นั่นเองนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตัวของ Line ที่เราต้องการใช้ หลังจากนั้นเราก็คลิกเข้ามาเราจะเจอคำว่าเพิ่มเพื่อนนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เพราะเราจะเจอคำว่าเพิ่มเพื่อนนะครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านซ้ายมือก็คือตรงนี้ นะครับ เป็นตัวเพิ่มเพื่อน เราก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไป เสร็จแล้วเห็นไหมครับ จะมี หลายส่วนเลยให้เราเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น URL นะครับ จะเป็น QR code หรือว่าจะเป็นโค้ดปุ่ม โค้ดปุ่มอันนี้ก็จะเอาไว้ เวลาที่เรา copy เนี่ยนะครับ ไปวางตามเว็บไซต์หรืออะไรเงี้ยนะครับ ให้กดเพิ่มเพื่อนได้ อันนี้ก็จะเป็นส่งไปให้เพื่อนให้เพื่อนในแอดเข้ามาหาเรา นะครับ ให้เราสังเกตดีว่าตอนนี้ URL เนี่ยนะครับ ของตัว Line เองเนี่ยนะครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเห็นไหม นะครับ ชื่อของตัว URL เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เปลี่ยนแปลงไปนะครับ แต่ว่าตัว QR code เนี่ยยังเป็นรูปแบบหน้าตาเหมือนเดิมนะครับ เราจะ copy ตัว URL code นี้ก็ได้นะครับ แล้วเอาไปวางใน เว็บไซต์หรือเราจะดาวน์โหลดนะครับ ก็คือกดดาวน์โหลดอย่างเงี้ยได้เลย เห็นไหมก็จะวิ่งขึ้นมาแบบนี้ให้เรา เดี๋ยวเราลองคลิกเข้าไปดูซิว่ามียังไงนะครับ ก็กดเข้ามาแบบนี้ ไปที่แสดงเสร็จแล้วเราก็แตกไฟล์ เห็นไหม เขาจะมีไซส์ให้เราเลือกนะครับ3ขนาดด้วยกันเห็นไหม ข้อดีก็คือ แต่ก่อนเนี่ยเวลาที่เราจะ Copy ไปไว้ตาม สื่อต่างๆที่เราต้องการเนี่ยนะครับ ไซส์มันใหญ่เราก็ต้องย่อลงมาเองพอเราย่อลงมาเองแล้วเนี่ยบางทีมันก็สแกนยากหาไม่เจอ แต่อย่างเงี้ยเขาจะทำไซส์เล็กมาให้เลยไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่มาให้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะดีนะครับ เราก็เอาไปใช้งานได้เลย อันนี้ก็คือวิธีการใช้ ปุ่มนี้ก็เวลากดปุ๊บมันก็จะเด้งไปที่ตรงนี้เห็นไหม แบบนี้ก็ขึ้นมาเป็น URL ให้เรานะครับ นะก็จะใช้งาน ได้ง่ายแหละครับนี่เราก็จะ Copy ไปไว้ที่ไหนละสมมุติว่าเราจะ Copy ไปไว้ใน Facebook ใช่ไหมครับ เราก็ Copy ไปแล้วก็เอาไปวางไว้ใน Facebook แบบนี้ นะครับ ก็รอลิงก์ขึ้นมาดูซิมันจะขึ้นมาเป็นยังไง แบบนี้ก็ได้แล้วเราก็ แชร์กดแชร์ออกไปได้เลยนะครับ แบบนี้ ก็จะกดไปที่ LINE เรา แค่นั้นเองนะครับ ก็ไม่ยากแล้วนะครับ ลองใช้งานได้ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพก็อย่างที่บอกคือเป็น QR code เราต้องเอาไปวางนะครับ ปุ่มก็เหมือนกัน นะครับโอเคนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ ไม่ยากเลยเรื่องของการจะคัดลอกตัว URL หรือว่าลิงก์อันนี้ก็คือ ในคอมพิวเตอร์นะ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ โอเค ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยในเรื่องของการ ที่จะเข้ามา Copy นะครับ รูปภาพหรือ URL นะครับของตัว Line นะครับ เพื่อเอาไปแชร์ให้เพื่อนๆ ได้แอดเข้ามาหาเรานั่นเองนะครับ ก็เจอกันในวิดีโอต่อไปนะครับ แต่ก่อนจะจบก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอเนาะนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ เพราะว่าเวลามีวิดีโอใหม่ๆเนี่ยนะครับ เพื่อนๆจะได้เข้ามาปรับเข้ามาดูแล้วก็เอาไปปรับใช้กับธุรกิจของเพื่อนๆได้เลยนะครับ ก็ขอให้เฮงปังกันทุกคน แล้วก็ท้ายสุดท้ายก็ฝาก คอมเมนต์ใต้วิดีโอนิดนึงนะครับ ว่าขอบคุณขอบคุณจะเป็นพระคุณเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าวิดีโอของผมทุกตัวดูฟรีชมฟรีนะครับ แล้วก็ เม้นสอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะครับ ถ้าไม่ติดอะไรคุณ ก็จะรีบเข้ามาตอบ แต่ถ้าติดก็จะนานหน่อยเนาะนะครับ แล้วเจอกันในวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ